ครับสวัสดีตอนบ่ายครับพี่น้อง พามาเลาะหาผึ้งหามิ้มแล้วครับผมมีเวลาสบายเลยนะครับผมออกมาเจอแล้วครับรังนึงครับผมขับรถ กำลังว่าจะไปดูจุดที่คนเลี้ยงงัวบอกครับแต่ระหว่างทางเจอสะก่อนครับผม พอดีมีคนเลี้ยงงัวบอกว่ามันอยู่ตรงนู้นรังนู้น รังนึงอีกไกลกันครับแต่ระหว่างทางเจอครับ รังนึงอยู่บนยอดตะโกนู่นครับผม หลังจากซ้ำนี้ละนะโอ้มองไม่เห็นเลยครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูใกล้ๆกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะเมื่อกี้ขับมาเห็นแวบเลยกลับรถมาจอดปุ๊บอ่ะโอเคเปิดคลิปให้พี่น้องรับชมกัน เนาะน่าจะพอได้น้ำครับยังอยู่ในช่วงเดือนห้านะครับผมครับวันนี้วันที่เอ่อ นะลืมวันลืมคืนแล้วพี่น้องเดี๋ยวดูกัน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเมษาครับ บ่ายโมงสิบแล้วถึงได้ออกมา ขึ้นไปดูกันครับพอได้น้ำไหม ก่อนอื่นเลยนะครับหาไม้ที่จะต่อไปลมควันครับผม เดี๋ยวเลือกเอากิ่งเกษตร น้อยๆ อย่าใช้กิ่งใหญ่นะครับ พยายามใช้กิ่งเล็กๆยาวๆยื่นๆ เดี๋ยวเดี๋ยวกิ่งนี้ไม่เหมาะ มีกิ่งที่เหมาะกว่าไหม นี่ นี่ยาวพอไหมถ้าไม่ยาวพอก็หาที่มันยาวพอครับอ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเหมาะเหมาะ นี่นี่ผมเลือกกิ่งนี้ นี่ยาวนู้น แล้วแต่ว่าผึ้งมันเป็นยังไงครับรังนี่มันเชิง อยู่สูง กว่าผมจะขึ้นไปถึงรังก็ มันต้องใช้ระยะไกล เราจะได้ใช้ไม้ต่อไปลมควันได้ เด็กก่อนครับเพราะว่าผึ้งอยู่สูงนี่บางรังมันดุนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมัดธูป นี่ยาวยาวยาวดีอยู่นี่ เนาะสักสองสองเมตรกว่าได้ นะครับเดี๋ยวมัดธูปแป๊บนึง ตีมิ้มสไตล์พรานผลครับใช้ธูปดอกนึง แต่อันนี้มันผึ้งมันอยู่สูงครับบนต้นไม้เราจะต้องมัดธูปครับแต่ถ้าอยู่ในพุ่มนี้ จับการธูปไปลมควันได้เลยครับแต่นี่ต้องขอต่อไม้นิดนึง ต่อยาวๆเลยครับนี่อย่างนี้ยื่นไป นี่ พูดยังไงก็คือให้ผึ้งมันโดนควันก่อนที่มันจะแตกมาใส่เราครับบางรังมันดุนะครับ ลุยกันครับบนยอดตะโก เอาละก็ขึ้นมาได้ถึงระยะที่จะลมควันได้แล้วล่ะครับนี่ ไงเอาไปอีกหน่อยเนาะ กิ่งมันน้อยครับมันโยกเยกนี่พอเราขึ้นนี่มัน มันจะสะเทือนไปถึงรังผึ้งไหนดุดุรังไหนดุดุมันจะแตกรังมาใส่เราได้เนาะ ผึ้งมิ้มบางรังมันก็ดุนะครับ ผึ้งหลวงเหมือนกันครับ ถ้าต้นน้อยๆต้นสะเทือนนี่ต้องจุดครบตั้งแต่ ตั้งแต่พื้นเลยนะครับ อ่ะอันนี้คือเหมือนกันจุด เอ่อจุดธูปแล้วครับ <laughs> ก็ปลอดภัยไปก่อนครับ ผึ้งแต่ละรังมันนิสัยไม่เหมือนกันนะครับทุกคน ดีไม่ดุเท่าไรครับรังนี่ ถ้าดุผมโดนแล้ว แต่บินลงมาตอมแล้ว แม่หนึ่ง รีบเอาควันใส่ครับ จะได้หด เอาละโดนแล้วโอเค โดนแล้วครับจากรังเก่ารังอ่อน โอ้ปานกลางครับ กึ่งเก่ากึ่งอ่อน เอาทีนี้เราก็รีบขึ้นไปให้ถึงรังครับ ไม่อันนี้ก็ดีอย่างนี้แหละครับเราก็เกาะไปเลยมับ มันจะเป็นเหมือนไม้ไม้ขอเนาะ เกาะไว้เลยเราก็ขึ้นไปรีบขึ้นไป พอมาถึงเราก็ตัดอันนี้เลยครับเพราะว่ามันยาวมันเกะกะ ตัดไม้ขอเรา <laughs> มีน้ำไหมเนาะพอนาตัดไหม ถ้าไม่มีน้ำก็จะไม่เอาครับ มองไม่เห็นเนี่ยดิ อยู่ข้างบนเลย เออบินตอมหู ควันไม่ค่อยโดน โดนควันเต็มๆจักหน่อยก่อน เห็นป่ะพี่น้อง ดูหน่อยกันเด้อมีน้ำไหม โอเคพอได้เห็นละเห็นละ ตัดดิครับงั้น เดี๋ยวลมควันดีจักหน่อยเด้อก่อนก่อนตัดครับตอนตัดคอนมันผึ้งมันจะชอบ ตอดตอนเองยื่นมือไปตัดคอนครับ ต้องสยบไว้โดยควันครับผม โอเค เกาะไว้งี้แหละครับนี่ อืมตัดปลายก่อน โอ้เด้อ โอ้ไม่ถนัด ไหนมาแล้วครับแป๊บนึงครับขอส่งตัว ไหนมาแล้วครับเขย่าเลยครับ อ่าน้ำเต็มดีอยู่ครับผม อืมโอเคเลยน้ำน้ำดีน้ำดี รังก็มีตรงกลางครับ เห็นไหมพี่น้อง โอเคนะรังไม่ใหญ่แล้วครับ เดือนห้าครับผมน้ำผึ้งเดือนห้า อันนี้คือจะแขวนรังไว้ลำบากครับพี่น้องเลย เอาไปทางรังเลยแหละ มันทุลักทุเลโพดบนยอดไม้ครับ มัวแต่มาแขวนอยู่เดี๋ยวผึ้งหายเมานี่มันตอมหัวอยู่นี่ ไปละลงละ ลงมาระยะปลอดภัยแล้วครับ เสตะกะ โอเค ลงกันครับ โอเคถึงพื้นแล้ว หลังแรกของเรา พอได้ครับพอได้ เหนื่อย <laughs> เดี๋ยวหาใบไม้มาลองครับ เรียบร้อยครับพี่น้องพร้อมเดินทางต่อครับผมไปเดี๋ยวไปดูรัง ที่คนเลี้ยงงัวแกบอกกับพี่กุ้งนะแกเลี้ยงงัวเราแกเห็นไหวมันอยู่ริมทางคือกันครับอยู่กอกระทกโลกไปละ พอขึ้นเอาได้อยู่ไปละนะครับ แล้วแต่ระหว่างทางไปก็ขับรถเลาะดูไปเรื่อยครับถ้าเห็นก็เอาเนาะ ไปครับ อืมเจออีกรังหนึ่งครับพี่น้อง เอ่อแวะมาดูกอไผ่ที่เคยเห็นแบบเอ่อ สองกอสามรังนะครับผมครับ เว้นช่วงมานานกลับมาดูอีกทีหนึ่ง มีครับอยู่ในนู้นครับผม ตอนนั้นมันอยู่ตรงนี้ครับรังหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้รังหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้รังหนึ่งครับ ผมทำคลิปไว้อยู่ครับผม ตอนนั้นได้สามรังเลยคราวนี้เหมือนจะมีรังเดียวครับอยู่ตรงนู้นรังเท่าๆรังแรกเลยครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน นี่ครับผมอยู่แบบเอาไม่ยากครับอู้รังนี่ยานใส่แฮะ อู้พอดีผมแหวกมาสงสัยกิ่งสะเทือนถึงมาครับ ยานใส่แล้วจุดจุดจุดควันกันได้แป๊บนึง ตอนแรกว่าจะยืนกองเข้าไปดูไกลแต่ยานใส่เป็นอันตรายครับพี่น้อง เดี๋ยวจุดควันก่อน จุดควันเรียบร้อยครับ นั่นแหละครับถ้ายานแบบนั้นจะเที่ยว เข้าไปใกล้เลยครับแต่ขึ้นใส่เลยดิ ถึงแล้วนี่อาจจะดุครับเดี๋ยวเป่าควันใส่ครับ โดนละสะดุ้งละ อืมพอดีพอได้หัวหน้ามีแล้วครับรังคือจึงอ่อนเขาสวยครับขอทางทางแป๊บนึงครับผมไปดูกันไกลๆเนาะ มีน้ำบ่เนาะ มีอยู่หน้าพอได้อยู่ครับ ที่นี่ ตัดคอนแล้วครับ รังอ่อนขาวสวยเลยครับผม กำลังกัดเลย โอ้ยหนามเกาะคน โอ้นั่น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  โอ้ลังขาด ลังตัวอ่อนดีอยู่ครับ ขอครับถ้าอ่อนตัวอ่อนดีๆอย่างงี้ แฟนชอบกินครับผม เดี๋ยวแสกตัวออกจากกอไม้ไผ่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ลังที่สอง เดินทางกันต่อครับผมยังไม่ถึงรังที่พี่กุ้งบอกเลยครับ <laughs> ยังไม่ถึงรังที่คนเลี้ยงงัวบอกเลยนะครับ มาถึงแล้วครับไปดูยังอยู่ไหม โอ้โหอยู่ครับผมแต่อยู่สูงเลย เอ๊ะเอาได้ไหมนี่ อยู่ต้นเก่าที่ผมเคยเอาแล้วครับ ปีนี้เอาสองรังแล้วผมนี่ นี่ถือว่าเป็นรังที่สาม ผมนี่ <laughs> เอาสองทีเลยครับทีหนึ่งเอากระพานภูมิตรงระดับนี้ครับ ผม อีกทีหนึ่งผมมาเอาคนเดียวก่อนแรบนั่นคือกันแต่เขานี่นู้น ไม่เกี่ยวใด ปีนเหนื่อยกว่าเดิมเยอะเลย เป็นยังนะ ไม่ลังหนาไป เป็นแล้วมั้ง นะครับอยู่นู่นเลย ขึ้นมาแล้วครับเตรียมลมควันครับ โอ้ยอาจจะมองไม่เห็นเลยครับ ขนาดผมยังมองไม่เห็นรังผึ้งเลยตอนนี้ <laughs> บนหัวนี่แหละครับ นู่น โอ้ ตรงหัวเลย ดัดควันไว้จักหน่อยก็ยังดีครับ หัวต้องทำแรงแล้วต่อไปนี่ เป็นเครือครับสะเทือนถึงรังเลย เอาละโดนควันแล้ว ผมหาที่เกาะไปก่อน มับโอเค โอ้ ชีวิตพรานผึ้งครับผม <laughs> โอ้ เอานั่งได้แล้วที่นี่ นี่ครับ สภาพตอนนี้ <laughs> เอาละได้นั่งสบายแล้วครับที่นี่ พักเหนื่อยแป๊บนึงครับ ควันก็ยังลมอยู่หรอก ข้อดีของการใช้ทูบแบบหมัดใหม่ไปเกาะไว้ข้างข้างรังผึ้งกับผมครับมันก็ลมควันของมันป้ายเราก็ ไม่ต้องพะวงเกี่ยวกับควันแล้วครับ เอารังผึ้งอยู่นี่ เห็นไหมเนี่ย เอาละลุยกัน เอาอยากกับรังเนี่ย ทรงตัวไม่ดี ไม่อยากตัดไหลครับเอาพี่น้อง ไว้มาอยู่ไหม ควันกระเป๋าใส่งี้แหละครับควันผมข้างไว้ไหนมัน เอาใส่ไปเรื่อย ตัดคอนหน่อยด้วยครับ ตัดคอนไปก่อนครับ คอนแปลกๆคอนสองชั้น ผ่าหัวน้ำด้วย น้ำแตกแท้ มือซ้ายไม่ถนัดด้วยแต่มือขวาต้อง คล้องต้นไม้ไปครับเนี่ย กันตกครับกันพลาดกันเสียการทรงตัว มีแต่ความไม่ถนัดครับ ทรงตัวไม่ดีมันก็ไม่ถนัด ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเค เอาออกทางไหน เอาด้านบน อึบอึบ อึบ อึบอึบอึบ อืม โอ้ยกิ่งหักนี่ดังเก็บเก็บเก็บพี่น้องแค่นี้นะ กิ่งดังเก็บเก็บเก็บแล้วเอ้ย เอ้ยกิ่งหักนี่ โอ้ แม่ กิ่งหักแล้วกิ่งหักแล้วแป๊บนึงเด้อเขย่าผึ้งก่อน กิ่งที่ผมนั่ง ดังเก็บเก็บเก็บเลย เขย่าผึ้งก่อน อืม โอ้ เอาเอาลังกระจิขาด พอได้อยู่ ลงแล้วครับ นี่ครับเมื่อกี้ผมขึ้นไปนั่งตรงนั้นครับ มันจะมีกิ่งมานี่แหละกิ่งจะเข้านี่แหละ แม้ดังเก็บเก็บเก็บเลยมันกิ่งใหม่ไอ้ดูครับมันไม่ไม่ ไม่ไม่แข็งแรงไม่แข็งแกร่งกิ่งกลุ่มนี่ไงเนี่ยนะ แล้วก็รังผึ้งมีมีตรงนั้นครับ เอาลงมาเอา ทุลักทุเลครับผม แต่ก็ยังได้อยู่ครับนี่ รังอ่อนขาวสวยเนาะ นะครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผม รังนี้ก็เดี๋ยวคันนี้กิ่งดีๆครับ แล้วก็เอาใบไม้มาคุม นะครับ เดี๋ยวขับรถไปนู่นนะครับไปมุ่งหน้าไปห้วยแล้วก็อ้อมไปนู่นแล้วก็กลับเข้าบ้านครับผม โอ้ครับต่อมาแค่ประมาณสักห้าสิบเมตรครับผมไม่เสียแรงจอดครับ คุมนี่ครับผม อยู่ข้างในนู่นครับรังเหมือนจะใหญ่ครับ แต่สงสัยผมต้องอ้อมลงไปเอาข้างล่างครับผมอยู่ไกลครับ โอ้ไม่เสียแรงจอดครับผมตอนแรกเอ่อยืยองยืยองก็คือสองจิตสองใจว่าจะจอดดีไหมเนาะ นู่นเลยอยู่นู่นเห็นไหมลายๆอยู่ มาก้มดูช่องนี้เห็นเลยครับ มันมันนะผมเหมือนจะรังใหญ่ครับรังนี้ไปดูกันว่ามีน้ำไหมเนาะ โอ้ถ้าขับผ่านๆนี่มองไม่เห็นนะครับถ้ามองเขตแถวๆนี้ ต้องจอดดูครับรังนี้ เดี๋ยวมาดูกันฝั่งนู้นครับลงไปตรงเมืองครับ ลงง่ายอยู่ง่ายอยู่ โอ้เป็นเหมืองครับผม อยู่ฝั่งเหมืองครับอยู่ทางด้านเหมือง เอาง่ายอยู่ครับ ไม่ต้องปีนต้องไป <laughs> โอ้เหนื่อยถ้าปีนไหล อยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้ ไหนรังมัน ไหนหรอมาด้านนี้ยังมองไม่เห็นเลยทุกคน เปียกเนาะ อี เอ้าไม่เห็นจริงอะเนี่ย งงเลย อ้าวทุกคนผมมองไม่เห็นผึ้ง อ๋อนี่มันอยู่ข้างบนโอ้ยโอ้รังก็ปานกลางครับไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่ไงอยู่ช่องนี้ นี่อยู่ตรงหน้าเรานี่ละนี่ โอ้ยหัวน้ำบ่ค่อยใหญ่ซ้ำโอ้ยเอาเดี๋ยวเห็นชัดๆครับ มากับผมเอาง่ายๆครับ เป่าควันใส่นะครับ เขาเรียกว่าดัดควันก่อน ทีนี้ก็ลุยได้เลยโอ้โหผึ้งแก่เลยครับ <laughs> มีน้ำไม่รู้นี่โอ้ปิดตาครับผม รอยผึ้งห้อยโคงนะครับมันขยายรังขึ้นไงเนี่ย รังนึกว่าจะใหญ่ไม่ใหญ่เท่าไร แบกพี่น้องดูได้ นะครับ โอ้แต่หัวน้ำ กลมดิกดีครับ อันนี้เดี๋ยวเอาแต่หัวน้ำครับ เอารังไว้ให้ขึ้น ช่วงนี้ไม่ได้ขายแล้วครับก็จะรังไหนเกก็จะไม่เอารังนะครับ เอาแต่หัวน้ำไปไว้คันครับผม ก็ติดตามคอยรับชมตอน คันน้ำผึ้งอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้สะสมได้แล้วสิบกว่าก้อนแล้วครับ ได้สัก ยี่สิบก้อนไปค่อยคันกันทีนึงเนาะ <laughs> ตัดก้อนครับ ตอนนี้ผมแช่ตู้เย็นไว้ หลายก้อนเลยครับ นี่โอ้ยดูดูหัวน้ำดูทุกคนเลย ผสมรังเลย นี่ครับ เดี๋ยวตัดรังแขวนไว้คืนครับ นี่หัวน้ำกำลังนี่คนละเรื่องกันเลยครับ ขนาดยาวจะถึงนี่เนาะนี่เนาะนี่นี่เนาะ โอ้ย คอนมันเอียงครับเอียงลงแบบนี้ผึ้งมัน ผึ้งมัน จะมักจะทำหัวน้ำแบบนี้แหละเพราะว่า มันเป็นเรื่องของสมดุลเนาะถ้าคอนนี้มันก็จะทำยาวหน่อยแต่ถ้าเอียงอ่ะ มันจะต้องทำขึ้นไปข้างบนสักหน่อยมันเป็นเรื่องของสมดุล ไม่งั้นเดี๋ยวรังมันก็พังรังมันก็หักอะไรอย่างงี้นะ <coughs> การถ่วงน้ำหนักกันแหละเนาะ โมเมนตัมอุ่นน่ะ <laughs> เอาเดี๋ยวอันนี้แขวนไว้คืนครับหาเครือก่อน เดี๋ยวมัด มัดกับคอนใหม่ เดี๋ยวสักพักก็จะแวะมาดูครับว่ามันอยู่ไหมนะครับ นี่ละ ประมาณนี้ นะครับไปแขวนไว้คืน แขวนไว้ที่เดิมมันครับ แขวนไว้ที่เดิมมัน แต่ให้มันมืดๆจักหน่อย ตรงไหนดีล่ะ เอาละ แล้วก็เดี๋ยว ตัวเมียที่มันเกาะๆอยู่นี่ตรงเขย่าครับ ให้มันบินไปเกาะรัง เคลียร์กัน ตอนนี้มันอาจจะเกาะปกป้องนางพญาครับเดี๋ยวนางพญามันบินมันก็ เดี๋ยวนางพญาก็บินไปเกาะรังแล้วก็เพียงงานก็ตามไปเกาะครับ เดี๋ยวกับการทำมีมือสองครับ ไปเดินทางกันต่อครับ เจออีกรังหนึ่งครับแต่ทำไมคือเอายากไป ที่มันก็ไม่ไผ่นู่น ไปดูก่อน พอได้ไหม รังก็ไม่ใหญ่ด้วยรังเทาๆรุ่นๆเดียวกันครับอยู่ระดับหนึ่ง แหม เออแต่เอาได้อยู่ด้วยก็ไผ่ก็บ่แม่นก็ไผ่น้ำด้วยนี่ แต่จนเหนื่อยหน่อยทันละปีนจึ๊บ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  แหมรังอยู่ระดับหนึ่ง จะชี้ถูกไหมนั่นแหละแถวนั้นแหละ ไปครับปีนก็ไผ่ครับก็ไผ่ไม่มีน้ำครับผม ก็ไผ่ไม่มีน้ำก็พอปีนอยู่แล้วครับ เขาเรียกไผ่ไอ้ไผ่นกเขานี่ไม่ใช่ไผ่อะไรสักอย่าง ทรงตัวดีๆ แล้วเอาทูบมาครับ ครับ <laughs> สงสัย เอฟ ซี ผมนะ <laughs> ทักทายกันผมดีใจทุกทีเลยครับที่ทักทายกัน เอฟ ซี ในลมควันครับ ฟับเรียบร้อย ลมควันแล้ว มันอาจจะลังโอเคอยู่ครับ น้ำเป็นไงเนี่ย เฮีย ไม่ปิดตาซ้ำครับ ได้นิดๆหน่อยๆแล้วครับลังนี่ เอามาถึงนี่แล้ว คงไม่ปล่อยไว้แล้วครับ เพราะไม่คิดจะปีนมันอีกแล้วต้นนี้ เหนื่อย <laughs> น้อง รับคอนถึงไหมนี่ เขย่าเลยนะครับ น้ำแค่พอได้ครับผม มีอยู่ลึกๆข้างใน นี่ รังไม่ใหญ่แล้วครับ ลงต้นกันครับผม <laughs> โอ้ยลงมาแล้วครับทุลักทุเลครับผม ไม่เคยง่ายครับผมถึงบนกอไผ่นี่ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เอารังที่ห้าครับผม เลาะกันต่อเลาะริมฝั่งห้วย ครับพี่น้องก็ หาสักค่ำเลยออกมาเที่ยงครับวันนี้ ก็ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงกว่าแล้วครับได้มาห้าลังเนาะ ก็พอได้กินครับพี่น้องหัวหน้าห้าลังนี่ก็ไม่ได้ส่งไม่ได้ขายแล้วเด้อครับตามที่แจ้งไว้ในคลิปก่อนหน้าแล้วครับ ก็จะเอาไปคั่นน้ำครับผมจะเอาไปสะสมไว้ หลายๆก้อนแล้วค่อยคั่นน้ำให้พี่น้องดูทีเดียวเลยนะครับตอนนี้ก็ได้สิบกว่าก้อนแล้วมั้งในตู้เย็นครับผม จะเอาให้ได้สักยี่สิบสามสิบก้อนนั่นละหรือไม่ก็จนหมดฤดูกาลเดือนห้าวันนี้ก็ยี่สิบเจ็ดแล้ว เหลืออีกสามวันมั้งเนาะสามวันครับก็จะผ่านพ้นเดือนห้าทางจันทรคติ เพราะว่าเดือนห้าทางจันทรคตินี่ก็คือถึงแค่สามสิบเมษาครับผมครับเอาเป็นว่าผมจะหาผึ้งถึงสามสิบเมษา ได้จะก่อนก็เดี๋ยวไปคั้นน้ำกันถือว่าเป็นน้ำผึ้งเดือนห้าแท้ๆเลยเนาะพี่ครับฝากติดตามไว้ได้ครับผมยามรอบก็ไม่ได้กับเขาครับวันนี้ก็คงจะได้กินรังผึ้งย่างนี่ละเนาะ ก็ชอบอยู่ครับห่อไปตองย่างก็อร่อยอยู่ครับเอาละเจอกันคลิปหน้าเด้อฝากติดตามไว้ได้พี่น้อง ชีวิตง่ายๆสายลูกทุ่งสวัสดีครับ